แชมพู ÉMILIE สระหนึ่งครั้งกลายเป็นสีดำ เป็นสินค้านำเข้าจากฝรั่งเศสโดยตรง ปลอดภัยคุณภาพราคาสุดคุ้ม เพียง1ขวด ใช้โดยตรงไม่ต้องผสม เหมือนสีย้อมทั่วไป คุณก็จะมีผมที่ดำเป็นธรรมชาติตั้งแต่โคนจรดปลาย ผลิตภัณฑ์นี้ได้รับการรองรับความปลอดภัยและประสิทธิภาพ เป็นผลิตภัณฑ์ดีไซน์หรูหราและสวยงามด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยในตัวทำให้มั่นใจในคุณภาพและประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่น แชมพูเคลือบเงา ÉMILIE สกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ เช่นโสมออร์แกนิก เห็ดหลินจือ อวัยวะลูกพลับ มะเดื่อ 5 ชนิด ตั๊กแตน คอลลาเจน จึงปลอดภัยต่อหนังศีรษะมาก ทั้งช่วยบำรุงเส้นผม ทำให้แข็งแรง และก็เรียบเนียนด้วยค่ะ วิธีการใช้ง่ายมากค่ะ ทำให้ผมเปียก ใช้ปริมาณที่เหมาะสมในฝ่ามือของคุณ ผสมให้เข้ากันแล้วนวดบนศีรษะ ไม่ติดหนังศีรษะ ทำความสะอาดง่ายมากค่ะ ผ่านไป 5 นาที ผมกลับกลายมาดำอีกครั้ง แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด เวลาล้างน้ำก็จะใสมากค่ะ สะอาดไม่ซีดจาง แชมพู ÉMILIE ผมดำตั้งแต่สระครั้งแรก ผมไม่ดำยินดีคืนเงิน 200% ผมดำเท่านั้น วันนี้เท่านั้นที่จะลด 50% สำหรับลูกค้า 30 ท่านแรกค่ะ อย่าพลาดนะคะ